นะครับวันนี้ก็จะมา รื้อบ้านนะครับพอดี ได้รับเหมานะครับเป็นบ้านสองชั้น นะครับวันนี้จะมารีวิวนะครับให้ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับได้ดูได้ชมกัน นะครับเป็นบ้านสองชั้นนะครับต่ำๆ นะครับบ้านหลังไม่สูง นะครับสภาพ พอดีเจ้าของบ้านจะรื้อนะครับทำใหม่ ทำเป็นชั้นเดียว เรื่องนี้คือสภาพภายใน สภาพภายใน เป็นบ้านที่ยัง ทำไม่แล้วเสร็จ นะครับพื้นก็ยังปูไม่เสร็จ นะครับแต่ก็มีกระดาน ปูพื้น นะครับอันนี้คือฝาก็ใช้สังกะสีบ้างใช้กระดานบ้าง นะครับคือสภาพภายใน นะครับวันนี้จะมารื้อออก นะครับเพื่อทำการยก เป็นชั้นเดียว นะครับโมเดิร์นนะครับก็คือรื้อ โครงสร้างครับด้านบนออกก่อน นะครับตอนนี้กำลังรื้อด้านบนรื้อหลังคาอยู่ นะครับรอสังกะสีลง นะครับก็มา รีวิวให้น้องได้ดูได้ชมกัน นะครับอันนี้คือสภาพบ้านสองชั้น นะครับจะทำการรื้อโครง หลังคา นะครับเพื่อนำมายกเป็นชั้นเดียว นะครับตอนนี้ก็ให้ทีมงานครับขึ้นไปรื้อสังกะสีก่อน นะครับเพราะว่าเจ้าของบ้านเขาต้องการ ทำเป็นชั้นเดียว นะครับก็เป็นบ้านหลังเล็กๆนะครับเก้าต้นก็จริงนะครับแต่เป็นบ้านหลังเล็กๆ นะครับก็มารับเหมาในการรื้อ หลังจากนั้นก็จะได้ทำการ สร้างเป็นตึกชั้นเดียวต่อ นะครับอันนี้คือสภาพนอกบ้าน นะครับตอนนี้ก็ได้รื้อ โครง สังกะสี นะครับออกเป็นที่เรียบร้อย รื้อจันทัน นะครับหลังจากรื้อจันทันเสร็จ ก็จะรื้อฝา นะครับเอาฝาลง ก็จะเสร็จ นะครับอันนี้คือสภาพบ้านสองชั้นแต่เป็นหลังเล็กๆ
เรื่องกล้วยกล้วย
ตอนนี้รื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วฝา เหลืออีกนิดหน่อย
เศรษฐนาใส่ไปใส่มาร้อนเด้อที่นี่
เสาก็เป็นเสาถาก
พอเจอที่นี่
คนโบราณยกบ้านแต่ก่อนจะใช้เสาถาก ถากทุกต้น อันนี้ก็เสาถาก มีแต่เสาถากทุกต้นเลยเก้าต้น มีแต่เสาถากทั้งนั้น นี่ก็ถาก นู่นก็ถาก ต้นโน้นก็ถากมีแต่เสาถาก จนจะเสร็จแล้วอีกยกหนึ่งก็เสร็จ ตอนนี้ก็รื้อเสร็จเป็นที่เรียบร้อย รื้อหลังคารื้อฝา
เอ๊ะพอจะมาไอ้
กระดานพื้น
เป็นจะเสียแล้วถ้าเป็นมันตีนสั่นแขนสั่น
สำเร็จแล้วสำเร็จแล้ว
อ้าวตีตะปูเลยทีนี้เอ้า ฮะ
ใช้เวลารื้อครึ่งวัน จากเช้ามาถึงเที่ยง เป็นบ้านสองชั้น แต่ชั้นล่างมันต่ำ เจ้าของเลยจะรื้อ เพื่อทำเป็น ตึกชั้นเดียว